ฉันใจไม่ทัน มันก็มามันผู้ใด ถามตัวเอง ถามตัวไปยิ่งดี ขอแลกจัง รักเธอ นั่งจออะไรก็ยอม และพร้อมจะเจ็บและพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกัน จบแล้
โอ้ร้องเพลงอะไร
ว
กินก่อนกินก่อน
ขอแรก
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ขอแรก
เพราะไหมเพลงเพราะไหม
มีพูดเบาๆสิคะ
เพลงเพราะไหมลูก
ถึง
Pinky ฟังจากไหนมาคะ Pinky ฟังจากที่ไหน
ที่รักเก่งมา
รถเก๋งของใครอะลูก
ของพิงค์
เหรอคันไหนอะคะ
ขับคนเดียว
ขับคนเดียวด้วยเหรออ๋อคันที่จอดหน้าบ้านเหรอลูกของพิงค์เหรอ
ของพิงค์ขับคนเดียว
แล้วพ่อยกให้หนูหรือยังอะ
ขับคนเดียว
เหรอแล้วพ่อยกให้หนูยังรถเก๋งคันเนี้ยยกให้แล้วเหรอ
ขับบุญบุญคนเดียว
คนเดียว
พ่อนั่งพ่อนั่งเฉยๆนะถ้ากดอะไรบอกนะ
อืมอ๋อพ่อให้
ที่ที่โม้เหมือนใคร
ไม่ ไม่ให้พ่อกดอะไรเลยให้พ่อนั่งเฉยๆใช่ปะ Pinky ขับคนเดียวเหรอลูก แล้วพ่อยก
ที่โม้เหมือนใคร
พ่อยกยกยกรถให้หนูยัง พ่อให้รถหนูยัง ให้ยัง
เล่า
อ้าว
เอาอีกไหมลูก
แล้วพ่อยกรถให้หนูยัง
ไม่เอาเอาคำแรก
เอาคำเล็กอ่ะ
คำแรกแม่
อ่าคำเล็กค่ะ กินนิดเดียวอ่ะคำเล็ก
เบาๆลูก อ่ะอ่ะพ่อเทให้
นิดนึงนิดนึง อ่าพอ
อ่ะ
คำแรก
คำเล็ก
ชอบกิน
โอ้โห
กินทุกวันเลย
อร่อย เก่ง
อร่อยไหม
ฉันใจไม่ทัน
และ
มันก็มามันทุไร
เหรอ
ถามตัวเอง
ร้องดีๆสิ
นะถามตัวไปยิ่งดี
โอ้โหเพราะจังเลย
ขอแลกตั้งใจอะไรก็ยอมและพร้อมจะเจ็บและพร้อมจะตายเป็นไงเป็น
จัง
กัน จบแล้
จบแล้ว
ว